กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองห้าหกแปด นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ ห้า คู่เช่นเคยนะครับผมและที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นในศึกของยูฟ่าซูเปอร์คัพและก็คาราบาวคัพนะฮะโดยที่คู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านกับสเปอร์คู่ที่สองนะครับฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านกับเลสเตอร์ซิตี้คู่ที่สามโบตันเปิดบ้านกับเชฟฟิลด์เวนเดย์และคู่ที่สี่นะครับบาร์นสลีย์เปิดบ้านกับฟลีตวูดทาวน์นะครับผมและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แล้วก็ทางหน้าของกิจกรรมทายสกอร์ในวันนี้นะครับผมก็จะมาหน้าคู่แรกเช่นเคยนะครับสามารถพิมพ์ต่อที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าคู่นี้นะครับผมสกอร์จบลงที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลาตีหนึ่งตรงสามารถส่งหลักฐานมาที่ลิงก์ใต้ description เราจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับผมแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือว่าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผม และถ้าหากว่าเราพร้อมกันเลยนะครับเราก็ไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของยูฟ่าซูเปอร์คัพนะฮะโดยจะเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าเปแอสเชนะครับเปิดบ้านกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเวลาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งเปแอสเชนะครับผมตอนที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าและราคาสองไหลเข้าไปหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้านะครับ Head to Head นัดล่าสุดของคู่นี้ที่พบกันมานะครับผมก็จะเป็นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของสเปอร์นะฮะที่สามารถเอาชนะเปแอสเชไปได้ที่สี่ต่อสอง แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเปแอสเชนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงแปดครั้งและก็แพ้ไปเพียงแค่สองครั้ง โดยเฉลี่ยยิง สองจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกม แถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้ถึงเจ็ดครั้งจบเกมสูงอีกห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเชลซีมานะครับที่สามต่อศูนย์โดยจะเป็นการเจอกันในศึกของ ฟีฟ่า คลับเวิลด์คัพนะฮะส่วนฝั่งของสเปอร์เองนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดมานี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้ง ยันเสมอไปอีกสามแพ้ไปอีกสี่ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมแถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่สามครั้งจบเกมส่งไปอีกสองครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดนะฮะคือการที่บุกไปแพ้กับบาเยิร์นมานะฮะที่สี่ต่อศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเปแอสเชเหมือนว่าวันนี้พวกเขาจะได้ตัวหลักเริ่มทยอยฟิตกลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับผมโดยเฉพาะทางหน้าของวิลเลียมปาโชและก็ลูก้าแอนองเดสหลังจากในศึกของฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนัดชิงนะครับพวกเขาไม่มีชื่อนะฮะ และส่วนทางด้านของจานรุจิดอนนารุมมาในด่านมือหนึ่งนะครับก็เหมือนว่ากำลังจะย้ายทีมอยู่เหมือนกันนะฮะทำให้ไม่มีชื่อในวันนี้นะครับแล้วก็เหมือนว่าหน้าที่ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของลูก้าชวาริเย่นะครับที่ซื้อมาจากริวนะครับผมจะทำหน้าที่แทนไปนะครับแล้วก็ทางด้านของชาวเนเวสนะฮะก็ยังติดโทษแบนในรายการของยูฟ่าอีกสองเกมนะครับผมส่วนตัวชูโรงหลักที่เหลืออยู่ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าอุสมาเดมเบเล่ เดซิเล่ดูเอและก็ควิชาคอลัสเคเลียนะครับเรามาดูทางฝั่งของสเปอร์ก่อนนะฮะโดยทางฝั่งของสเปอร์เองนะครับผมก็จะมีข่าวร้ายค่อนข้างในใจใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่เขาจะต้องเสียทางด้านของเจมส์แม็กดิสัน ที่มีอาการบาดเจ็บระหว่างเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลไปนะครับแล้วก็ทางด้านของเดยานครูเซฟสกี้และดูตากูซินก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนทางด้านของซองฮึงมินเองนะก็เพิ่งย้ายไปอยู่กับ แอล เอ Galaxy ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวความหวังในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของริชาร์ลิซอนโมเมดคูดูสปารินยาและก็เบนเนนจอห์นสันนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพรวมของคู่นะครับโดยทางฝั่งของเปเช่หลังจากนัดที่แพ้กับทางด้านของเชลซีไปที่สามต่อศูนย์ในศึกของ FIFA Club World Cup ก็ไม่มีโปรแกรมเตะอีกเลยนะครับผมก็ไม่รู้นะฮะว่าระดับความฟิตของพวกเขานะครับผมจะอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเรามาเทียบทางด้านของคุณภาพนักเตะนะครับผมทั้งฝั่งของเปเช่ก็ถือว่าค่อนข้างจะจัดดูดีกว่าเลยนะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมหกนัดล่าสุดที่เป็นเกมอุ่นเครื่องวันนี้นะครับก็ถือว่ายังพอมีความเป็นทีมเวิร์กกันอยู่บ้างนะครับผมถึงแม้ว่าฟอร์มของพวกเขาเองนะครับจะค่อนข้างจะครึ่งๆลงๆก็ตามนะครับการที่ทั้งคู่ต้องมาเจอในวันนี้นะฮะก็จะเป็นการเจอกันในสนามกลางนะครับที่อิตาลีและผมก็มองว่าทางฝั่งของสเปอร์เองนะครับน่าจะไม่แพ้ขาดลอยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอลองไปหน้าของสเปอร์นะครับที่หนึ่งเมตรครึ่ง เรามาต่อกันคู่ที่สองแล้วนะครับในศึกของคาราบาวครับโดยจะเป็นทางด้านของฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านกับเรสเตอร์ซิตี้นะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งเรสเตอร์ซิตี้ต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคาสองไหลเข้าไปหนึ่งกิ๊กอยู่ที่จุดเจ็ดห้าและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรนะครับ Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็จะมาถึงห้าครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งเรสเตอร์ซิตี้ที่สามารถเหมาชนะไปห้านัดรวดโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเรสเตอร์ซิตี้ที่เปิดบ้านถล่มไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สี่ครั้งยันเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม แถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินได้เพียงแค่ห้าครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเรดดิ้งมานะฮะที่สองต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของเรสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานสิบมาล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งยันเสมออีกสองแพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม แถมสิบเกมมานี้ก็สามารถเข้าวินได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปนะฮะที่สองต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับโดยสามนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าขาดความสม่ำเสมอพอสมควรนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแพ้อีกหนึ่งครั้งโดยจะมียันเสมอยังบอยไปนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเบอร์ลี่ไปอีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถเอาชนะเรตันโอเรียนไปนะครับที่ สามต่อศูนย์ ส่วนฝั่งของเรสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีแพ้บอร์นมัธไปนะฮะที่ สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะชาเลเกอร์เช็คที่ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็ชนะทางด้านของคาพารีลาวิฟไปได้อีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับโคโรนไปอีก สามต่อหนึ่ง สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็แผนเรื่องของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะฮะต้องยอมรับตามตรงเลยนะฮะว่าทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของศักยภาพของทีมแล้วก็มาตรฐานของทีมนะครับยังไงก็สูงกว่ามากๆเลยนะฮะและแถมเปอร์เซ็นต์ที่พวกเขาจะผ่านเข้ารอบไปได้นะครับก็มีสูงอีกด้วยนะฮะ อย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อไปหน้าของเลสเตอร์ซิตี้ที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่สามนะครับก็จะเป็นหน้าของโบตันวันเดอร์เลอร์เปิดบ้านจากเชฟฟิลด์เวนเดย์ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทีนะครับอันนี้ครับแรกก็จะเปิดทางฝั่งโบตันนะครับต่อที่หนึ่งเมตรกำแพงสูงต่ำอยู่ที่สามเมตรนะครับ Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งยันเสมอไปอีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของโบตันที่สามารถบุกมายันเสมอให้กับเชฟฟิลด์ได้นะครับที่หนึ่งต่อหนึ่ง โดยจะเป็นเจอกันเมื่อปีสองพันยี่สิบสามเลยนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโบตันนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งยันเสมอสองแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็สามารถเข้าวินไปได้ถึงหกครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สองครั้งเองนะครับโดยนัดล่าสุดที่เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะพีมัตอาไกไปได้ห้าที่สองต่อศูนย์ส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งยันเสมอสามแพ้ไปอีกห้าครั้ง โดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมมานี้ก็สามารถเข้าวินได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับจบเกมสูงไปอีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่บุกแพ้กับเรสเตอร์ซิตี้มานะครับที่สองต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านโบตันนะครับโดยที่สามารถล่าสุดวันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับสามารถชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมียันเสมอกับทางด้านของสตีฟเนสโบโรไปที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะเพตันนอเอ็มไปได้อีก สองศูนย์ ชนะพีมัตอาไกที่สองต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งที่แมนเชฟฟิลด์เวนเดย์นะฮะผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับแถมยันเสมออีกเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยจะมีแพ้กับสโต๊กซิตี้ที่ สองศูนย์ เสมอวัตฟอร์ดไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับรินคอนยูไนเต็ดไปอีก สามหนึ่งนะครับส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านคือการที่บุกแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้มานะฮะที่สองต่อหนึ่งนะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็แผนเรื่องของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะฮะแต่ฝั่งเจ้าบ้านโบตันนะครับผมถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ดิวิชั่นต่ำกว่าก็ตามนะฮะแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าดุดันเอาเรื่องมากๆเลยนะครับโดยที่เจ็ดนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์เองนะครับก็เหมือนว่าจะหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะฮะโดยที่ผลงานห้านัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแถมเกมอุ่นเครื่องของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีเพียงแค่สองนัดเองนะครับซึ่งผมก็มองว่ายังเคาะสนิมออกไม่หมดเลยนะฮะและบวกกับว่าพวกเขาต้องไปเยือนกับทางด้านของโบตันที่ฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้ผมก็มองว่าน่าจะรอดยากมากๆเลยครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของโบตันนะครับที่หนึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่สี่เลยนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งบาสลีย์เปิดบ้านฉับฟรีนวูดทาวน์ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทีนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะไปทางฝั่งของบาสลีย์นะฮะต่อที่จุดเจ็ดห้าส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงหกครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งบาสลีย์นะฮะที่สามารถชนะไปถึงห้าครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันก็จะเป็นทางฝั่งบาสลีย์ที่สามารถบุกเอาชนะไปได้ที่สองต่อหนึ่ง และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของชาวบ้านบาสลีย์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงห้าครั้งยันเสมอสามแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเองนะครับแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งเลยนะครับโดยนัดล่าสุดของงานที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ตันอัลเบียนไปได้ที่สามต่อสองด้านทีมอย่างฟรีนวูดทาวน์เองนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งยันเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็สามารถเข้าไปได้ถึงห้าครั้งนะครับจบเกมสูงไปอีกห้าครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะบิสตอนโรเวอร์มานะฮะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบาสลีนะครับผมที่ห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งยันเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยที่มีแพ้กับทางด้านของเอ็กเซเตอร์ไปนะฮะที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะโบตันมาได้อีก สี่หนึ่งนะครับนัดต่อมาก็ยันเสมอกับปีเตอร์โบโรไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับชูเบอรี่ไปอีก สองหนึ่ง ชนะเบอร์ตันอัลเบียนไปได้อีกสามต่อสองนะครับส่วนทางฝั่งฟรีนวูดทาวน์เองนะครับผมผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดเลยนะครับโดยจะมีชนะแบมเบอร์ไปที่ สี่ศูนย์ ชนะเกาะแมนที่ สามสอง แล้วก็สามารถชนะบาร์เน็ตไปได้อีกสองต่อศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็แผนเรื่องของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะฮะเราฟังเจ้าบ้านบาสลีนะครับผลงานสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะครับแถมพวกเขาสามารถชนะไปถึงสามครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งและเหมือนกับว่าเครื่องของพวกเขาน่าจะเริ่มติดบ้างแล้วนะฮะส่วนฝั่งที่มากรีนวูดทาวน์นะครับผมก็เป็นทีมจากลีกทูอังกฤษเลยนะครับถึงแม้ว่าผลงานห้านัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาจะสามารถเหมาชนะไปห้านัดรวดก็ตามนะฮะผมมองว่าการที่พวกเขาต้องมีอย่างกับหน้าของบาสลีผมว่าน่าจะรอดยากมากๆเลยครับและแถม head to head ที่พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของบาสลี ที่บ้านใช้ไม่ดีกว่าเกือบตลอดนะครับยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อหน้าของบาสลีนะครับที่จุดเจ็ดห้านะครับ ต่อมาในคู่สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งเบอร์มิงแฮมซิตี้เปิดบ้านจับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนำนาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมต่อที่ปอปาตะกลมส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่เสมอนะครับและกำแพงสูงต่ำอยู่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้นะฮะก็เจอมาถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งกันชนะไปมาสองครั้งยันเสมอไปอีกสามครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถบุกมาเอาชนะเบอร์มิงแฮมไปได้ที่สองต่อหนึ่งโดยจะเป็นการเจอกันเมื่อปีสองพันยี่สิบสามเลยนะฮะ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงหกครั้ง ยันเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินไปได้ถึงหกครั้งเลยนะครับจบเกมสูงอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับอีฟสวิตทาวน์ไปนะครับที่หนึ่งต่อหนึ่งเรามาดูฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับโดยที่ผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงหกครั้งยันเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็เข้าวินมาได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีกแปดครั้งโดยนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้บริสตอลซิตี้ไปนะครับที่สี่ต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะครับโดยที่สามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจะมีชนะโซเรฮาลมอร์นะฮะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สามารถชนะฟอเรสต์ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็ยันเสมอกับอิฟสวิตทาวน์ไปอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์นะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีมากๆเลยนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะยอร์คซิตี้ที่ หกสอง แล้วก็สามารถชนะรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดไปได้อีก ห้าศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะเบอร์ตันอัลเบียนได้ สองหนึ่ง ชนะเชสเตอร์ฟิลด์ไปอีก สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้กับนีสไปอีก สามต่อสอง ภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งของเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบ็คมาเพิ่มตัวจากนัดล่าสุดนะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อด้านของเอสแตนฟิลด์วิลเลียมชอวิลูสันเเลอร์กัสเนอร์ฮิกแมนนะครับตัวฝั่งเชฟยูนะครับก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบ็คมาเพิ่มตัวจากนัดล่าสุดและตัวชูโรงหลักๆในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อหน้าไรอันโอเน่แจ็คโรบินสันโทมัสแคนนอนและก็แซมแมคคอรัมนะครับ การจัดการของคู่นี้นะผมก็มองว่าค่อนข้างจะสนุกอยู่พอสมควรเลยนะครับส่วนฝั่งของเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมนะฮะนัดแรกในการเปิดซีซั่นนะครับพวกเขาก็สามารถยันเสมอกับอิปสวิชทาวน์ไปได้ที่หนึ่งต่อหนึ่งส่วนฟอร์มอุ่นเครื่องของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่สามารถเอาชนะฟอเรสต์ไปได้ที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนฝั่งทีมยังเชฟยูนะครับผมนัดแรกเปิดซีซั่นก็ถือว่าค่อนข้างจะเละเทะมากๆเลยนะฮะโดยการที่เปิดบ้านแพ้บริสตอลซิตี้ไปที่สี่ต่อหนึ่งเลยครับและแถมการที่พวกเขาต้องไปเยือนในวันนี้นะครับผมก็มองว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับผมยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอเชฟสกอร์สูงนะครับที่สองเมตรยี่สิบห้านะครับ และเป็นไงครับบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะฮะก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผม ส่วนข้อมูลอันไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็ห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกนะครับผมรองไปด้านของสเปอร์นะฮะที่หนึ่งเมตรครึ่งคู่ที่สองนะครับต่อเลสเตอร์ซิตี้ไปอีกครึ่งเมตรและคู่ที่สามต่อโบลตันไปอีกหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนคู่ที่สี่ต่อบาสลีย์ไปอีกจุดเจ็ดห้าและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายคู่เบอร์มิงแฮมนะฮะผมเชื่อสกอร์สูงที่สองเมตรยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ